ไปออกทะเลกัน ปะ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 ฮะ ไปยัง
ยัง
ฮะไอ้อะไรเรา
รอแป๊บเดียวหมวกยังไม่ทันแห้งเลยเนี่ยหมวกได้มานี่เห็นยังเนี่ย เนี่ยซักยังไม่ทันแห้งเลย
In six hundred meters, continue straight.
เนี่ยฮะ เริ่มต้นปีใหม่ด้วยทริป ไปตกปลาแบบงงๆนะครับ ตื่นมายังมึนแล้วก็ต้องไปตกปลาละนี่
จะตกปลาหรือตกเบ็ด
เออ น่าจะเป็นแค่ตกเบ็ดนะฮะ
มีสองสามอย่างนะมีตกปลาตกเบ็ดนะฮะแล้วก็ให้เหยื่อปลา
ตอนนี้เราก็ มาถึงที่ท่าเรือเรียบร้อยแล้วนะฮะเนี่ย โอเค
อ๋อคนนี้
เนี่ยฮะ จะลงเรือก็ต้องดมยาเมาคลื่นครับ
โดบยาเพื่อเมาคลื่น
คืนนี้นอนบนเรือนี่แหละครับ บังมันอ๋อหรอนึกว่าไม่มาแล้วผมโทรไป
ไม่ได้ต้องเอาเรือมาหน่อยเดี๋ยวยังไง
ประเด็นก็คือแขนไม่ถึงไงนี่
ดึงเรือมานิดนึง
มือจับเอามือมือจับ
ดึงก่อนเดี๋ยวดึงเรือมาก่อนดิให้เรือ
เรือติดแล้วขามันติดจับเอามือจับนี่
โอเค
แล้วขาเหยียบนี่
เหยียบหัวต้นไง
เขาแตะไม่ใส่หรอก
ถ่ายรูป
เอ้า
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เอออ่ะลงได้
ขาขาไม่ถึงอีกอ๋อเหรอ
แบงถึงเลย อ่ะบังเออบังเออบังเขาปีนขึ้นเลย
โอ้
โอ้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  นี่การน้ำบังเนี่ย
ไม่ได้
สาวป้าแดง
ลงเรือแล้วนะฮะก็รออีกสักพักหนึ่งเรือจะออกแล้ว
ปลาเล็ก
ไหนมาเฮียว่า
หาไม่เจอดิ เอาเป็นว่าผัดผักคะน้าแล้วก็ปีกไก่ทอด
โอ้โห
นะ
แน่นอนเอาวางลงไปเอาจุ้มจิ้มหน่อยนี่นี่
โอ้โห
โอ้ย
ดูน้ำจิ้มฮะ
น้ำจิ้มภรรยาทำมาให้ไง
ใช่ครับผมว่าอิ่มน้ำจิ้มนี่แหละ
จุ่มแมวจุ่มแมวจุ่มแมว
แสดงว่ามานี่ขออนุญาตมาแล้วใช่ไหม
โอ้ยังจังเลยแม่แม่ นี่ครั้งแรกในชีวิตไม่รู้
เออผมก็ครั้งแรกเหมือนกันเออนี่ไต่กงของเราฮะสวัสดีฮะไต่กงฮะ
รอด้วยได้กอง
ไต่กงอย่ายกล้อนะไต่กงขับขับช้าๆพอ
อ่า
ไม่รู้จะได้ปลาหรือว่าจะได้เมาคลื่นก็ไม่รู้ฮะ ไหม ต้องได้ปลาแน่นอนนะ เนี่ย
ได้ตาแล้ว
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างบนนะฮะ โอ้โหนี่จะเป็นห้องนอน ห้องนอนก็ สบายเลย
ช่วยบังอยู่เนี่ยมาเริ่มเจาะเลย
วันนี้พี่แคทจะกำลังจะพาไปครับ
ครับยังไม่ชักอ่ะ
พาไปกลางทะเล
พาไปกลางทะเลพาไปหลงทะเล
ผมบอกว่าไงว่า
พาไปหลงทะเลพี่แคทพาไปหลงทุกรอบนะไม่มีรอบไหนที่ไม่หลง พาไปหลงกลางทะเล
มาครั้งแรกเนี่ย มาครั้งแรกเลยบัง
มาครั้งแรก
คือลงทะเลลงเรือบ่อยแต่ว่าลงตักปลาครั้งแรกเลย
เดี๋ยว ผมผมก็ครั้งแรกเหมือนกัน
ครับผมก็ครั้งแรกกันกัน
บังอ่ะ เนี่ยทีมนี้ทีมครั้งแรกเหมือนกันเลย
ครั้งแรก
แบแบบอกว่าจะพาล่าฉลามแบบอก
ทีมแบมะทีมแบมะแบมะพามา
ครั้งแรกเหมือนกันนะผมอ่ะ
บอกล่าฉลามเราอยากไปล่าฉลาม
เราเออเราจะไปล่าปลาใหญ่ครับ
อ่า
ปลาเล็กเราไม่เอา
เออเอา
อ่าเสียฟอร์มเสียฟอร์ม
ต้นไลฟ์สดเลย
อ่า
ใช้เฟซผมนี่แหละมึงทำดิมึงทำดิ
ครั้งที่แล้วที่เขามากันน่ะเสียฟอร์มเลยครับ
ไม่ได้ใช่ปะ
ได้แต่ตัวจี๊ดหนึ่ง
เสียโกเสียโกทำยังไงวะทำไม่เป็น
ตัวนี้ได้แน่นอนได้ตัวใหญ่
วันนี้ได้แน่นอนเราจะเอาตัวใหญ่ๆใช่เราซื้อมาเบื่อเราไปตลาดแล้ว
เพราะว่า เพราะว่าเราซื้อมาเผื่อแล้ว เออ
ไป
ยังยังไม่ถึงไหนรู้สึกว่าเมาคลื่นแล้วอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ แสมสารนะฮะแล้วก็ นั่งเรือ เดี๋ยวเราจะไปตก ตกปลากันคืนนี้นะครับเป็นทริปกลางคืน เนี่ยกำลังตั้งตั้งเบ็ดอยู่นะ เนี่ยตอนนี้ไต่กงเขากำลังดูเรดาร์ ก็คือเราก็ดูดูในจอนี้ได้ว่าปลาปลาเยอะอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ว่าจะดูว่าปลาเป็นยังไง
อ่าอ่าอ่า ตอนนี้ไต่กงเขากำลังลงลงอวนเพื่อเพื่อลากปลาเล็กนะฮะเราจะจับปลาเล็กเอาไว้ทำกับข้าวแล้วก็ไว้เป็นเหยื่อตกปลาคืนนี้
ไม่ปล่อยเลย
นี่นี่นี่ได้แล้วได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ว
ปลาอะไรพี่
โอ้โห
อ๋อนั่นเนี่ย
โอ้โหนี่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 เฮียโฮ
คืนนี้มึงเจอ
นี่
อันนี้เขาเรียกไอ้เปี๊ยะพี่
เปี๊ยะอะไรนะเปี๊ยะ
ยากใช่ไหมเปี๊ยะ
อร่อยเปี๊ยะ
ไอ้ไม่ไรปวดหัวไง
นี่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 มาเป็นพวงเลยอ่ะโอ้ยสามตัวเลยนี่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  โอ้
สดสดสด
ยอดเลยทีละสามตัวเลย
ไอ้ยะ
โอ้โหหาดูยาก
ไหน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 
หลังหลังอ่ะมัน
ไหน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  โอ้ยปลาเยอะเว้ยเฮ้ยไหนไหน โอ้โห นี่ ติด ไหน
รอบปะเนี่ย
ฮะ
อันนี้ชัวร์นี่ชัวร์
ชัวร์หรือเปล่า
ชัวร์นี่ชัวร์
โอ้เฮ้ยเฮ้ย นี่นี่นี่
นี่โชว์หน่อย
ตัวเล็ก
ไม่ได้แล้ว
ได้แล้ว ตากล้องแล้วนะครับ
ถ่ายถ่ายไม่ได้อันนี้เลยนี่ก็ได้นะ
นี่คนนี้ก็ได้ครับคุณต้นครับนี่
อะไรวะ สุดปะเนี่ยไม่หลุด
นี่นี่ครับโอ้ย
ว้าว ปลาเป็นพวงเลยเนี่ย โอ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่
ตะเพียนตะเพียน
ไอ้ยะ
กำมัด
นี่นี่นี่
มาได้ยัง
ไอ้ยะนี่
ยะได้แล้วได้แล้วแน่นอนแน่นอนแน่นอน
ปลาเยอะนะช่วงนี้ได้ปลาเยอะเลย ไม่ถนัดหมุนโอ้ย นี่นี่ นี่ ได้แล้วได้แล้ว
เนี่ยได้นะได้แน่
ได้นะได้แน่นะ โอ้ย
ได้แล้วได้แล้ว โอ้ย
เอ้ย
อ๋อมันต้องถอยสุด
อืม
มาไต่โอ้มาติดวาง
ไอ้ยะ หมานเราโอ้โห ฝีมือบางหมานนี่ นี่ ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
ได้อีกแล้วทียิบเลย
ได้ได้ได้ ปวดดิปวดดิ
หายจูหน่อยดิหายจูหน่อย จูก็ได้อยู่นะ
ตอนนี้แผนกแผนกทำอาหารนะฮะแผนกกุ๊กของเราก็กำลังเตรียมตัว
แหนกอันนี้อะไรมาจะได้ไม่อ้วก
เตรียม คืนนี้
เมนูนี้ก็เป็นมื้อเมนูปลาทอดครับ เรามาทะเลต้องได้กินปลา
อันนี้อร่อยพี่อร่อย
แบบนี้ดีอ่ะร้อยแค่นี้
กินปลาแดงเหรอ
พอกินแล้ว
ไม่ไม่ไม่ใช่ปลาแดงใช่ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เออ
พี่ปลาแดงอย่างนี้นะอ่าปลาแดง
อ๋อที่เป็นเส้นอย่างเงี้ยเนี่ยนี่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 ใช่ป่ะ
น้องแดงอ่ะ
เอออันนี้ใช่ป่ะ นี่คือปลาเออเออเออนี่คือปลา
ไอตัวข้างหน้าพี่นะไอโซะ ไอเปียกพี่แบบ มันทอดลำบาก ของคุณนี่แหละ
เสาร์อาทิตย์นี้ก็คือเต็มตลอดแน่นเลย
ส่วนมากเพราะว่าลูกค้าเขาทำงาน
และเราเราไปหาเองละมันจะเป็นช่วงไหนอ่ะ
หมายถึงทางเรือไปหาเองก็จะเป็นช่วงที่ไม่มีแขกเราก็จะไปเอง
ไปเอง
ไปถึงหลักแดงหลักแก๊สอะไรพวกนี้ไปไกล
เน้นหมึกใช่ป่ะเน้น
ไม่ค่ะเน้นปลาใหญ่
ไปอ๋อ
หลักแก๊สมันจะเป็นพวกปลาใหญ่
ไปตกปลาใหญ่
ใช่
ปลาอินทรี
ไอโฉมอะไรพวกเนี้ยโฉม
ทีหลังอ่ะเวลาไปหลักแก๊ส
เกย
ทีหลังเราฝากเบอร์ไว้ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
เวลาไต่จะไปหลักแก๊สแต่เราจะได้พลอยไปด้วย
หลักแก๊สนี่ก็คือไอ้ที่ปลาเยอะเหรอไม่
หลักแก๊สมันจะ
เป็นปลาใหญ่
น้ำลึกหน่อย
อ่าฮะ
จะเป็นปลาใหญ่
เออ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งฮะตอนนี้เราก็กำลังเอาไอ้สมอขึ้น
หมายที่สองครับ
เดี๋ยวเราไปที่สองฮะจุดที่สอง
ได้ได้ได้ร้อยกว่าตัวใช่ไหมหมายแรก
หมายแรกได้ร้อยกว่าตัวแล้วโอ้โห เอาเป็นไร
เราไปหมายที่สองครับ
อ่า อันนี้จะเป็นหมายหมายปลา เราอยู่นี่ก็คือหมายปลาเล็ก เดี๋ยวเราจะไปหมายปลาใหญ่หรือว่าหมึก เราจะไปไดหมึกกันนะ นี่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  ซาลิมของเราได้ตัวเดียวตัวเดียวก็คือจอดต่อเลย
ตัวสามตัว ตัวใหญ่หนึ่งตัวตัวเล็กสองตัว
อ่าฮะอ่า
สามแล้วนะผมสามแต้มแล้วนะ
สามแต้ม
ใหญ่บางคุ้มเลยใหญ่
สามสามแต้มก็คือชนะขาดเลยใช่ปะ
ชนะขาดชนะขาดแล้ว
เพราะว่าได้ตัวใหญ่แล้ว
ไม่ได้เราเป็นชีวิต
เขาเขานับเป็นตัว
ให้ส่งโรงพยาบาล ให้ส่งโรงพยาบาลหน่อยแย่
บอลโดดน้ำไม่เอาโดดน้ำโดดน้ำหายเลย
ทาไม่ดีเนี่ย
อย่านอนอย่านอน
อ๋อถ้าแม่บอกว่ามันไม่นอนหรอกเพราะนอนไม่ไหว
เดี๋ยวกินเดี๋ยว
กินแงกินแง
ให้อิ่มตลอดเลย
แล้วก็ค่อยไปอ้วกทีเดียว ไปอ้วก
ไม่อ้วกถ้ามันมีของอ้วกอะโอเคก่อนถ้าอ้วกไม่เลยอ้วก
เมนูคืนนี้นะฮะอ้อยยะ
ออเดิร์ฟครับออเดิร์ฟยกแรกยกแรกครับ
ปลาสดๆอันนี้ก็คือตกเองกินเอง
ปลาสดๆนะครับ
นี่ตกเองกินเอง
นักเลงพอ
ตกเองเอง
ถึงจะสดแค่ไหนนะครับก็สู้กินบนเรือตรงนี้ไม่ได้นะขอบอก
อ้อย
นะฮะ
บรรยากาศอีก
ปลานี้อาจจะกิโลละห้าสิบบาทก็ได้บนบกนะครับแต่ว่าการกินบนเนี่ย
อ่ะ
มัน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 
โอ้โห
มันหาค่าไม่ได้
ก็รีบแตกต่าง
ราคาหลักล้าน
ใช่
เองกับมือ
ตกเองกับมือกินเอง
กินกิน กินเองกับปาก
ปลาสดๆฮะ โอ้โห หวานไม่บอกใคร
ไหนนี่เหรอ
มาพี่น้อง กินข้าวก่อนฮะ ปลาสดๆฮะ อ่าตอนนี้ก็ไตกงกำลังจะ ได้อ่าลงอวนหมึกฮะ กี่ทุ่มแล้วตอนนี้เนี่ย
ประมาณห้าทุ่มครับ
ห้าทุ่มละ เออ
ประมาณห้าทุ่ม
ห้าทุ่มละ อ่า ไตกงกำลังลงอวนละ แล้วแล้วเราจะทำยังไงพี่มันลากลากใช่ป่ะ
แม่แล้วตกแล้วก็ลงไป
อ่าแล้วก็อ๋อแล้วก็ยกขึ้น
ใช่
อ๋อไม่ตอนนี้ก็ไต่กงปิดไฟทั้งหมดเหลือแต่สองดวง เป็นไฟสีแดงกับเออสีเขียว
ปลาเข้ามาเล่น
มีปลามีปลาเข้าแล้ว
ปลา เก็บ
เนี่ยนี่ทิ้งอวนลงไปแล้วฮะ ทิ้งอวนลงไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่ารอบนี้จะได้หมึก สักเท่าไหร่ โอ้โหเพียบเลย ไอ้ยะ มาแล้วมาแล้ว ตัวเล็กๆ
ตัวใหญ่เลย ได้แล้ว อ๋อแค่บอกรายการมาแล้ว
จัดแล้วมั้งจัดเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะมาซาซิมิกัน แต่ขอไปแล่หั่นก่อนนะไม่กล้ากินสดๆอย่างนี้
ไป สดสดดิโอ้โห
เราไม่ถนัดแบบ กินสดๆเป็นๆอย่างนั้นผมขอ เอามาแล่ก่อนก็แล้วกัน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
อ่าแล้วมาแล้ว น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ใส่น้ำจิ้มนะเราเตรียมน้ำจิ้มมาจากบ้านอยู่แล้ว เนี่ย โอ้ ซาซิมิของเรา เห็นไหม เออ กินยังไง อ่ะ
จอดนี่จอด
อ๋อจ้ะ อืมอืม อืมอืม สดสด อันนี้หัวหมึก หวานมากเลย ช้อนก็ไม่มีถ้วยก็ไม่มี ใส่กันอย่างนี้แหละเนี่ย อืมอืม ได้แล้วมาแล้วตัวแรกมาเดิมมาแล้วนี่ นี่นี่เหมือนเป็นเป็นตัวแรกตัวแรกตัวแรก นี่ฮะได้อีกแล้ว มึก มาแล้วมันเริ่มมาแล้ว เร็วดอนนี่เร็วดอนนี่ นี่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  สดสดฮะสดสด เนี่ยไต่กงเขากำลังจะลงอวนรอบสองนะฮะ กำลังเตรียมอวนอยู่ นู่นนะฮะหมึก อยู่ในนู่นเต็มเลย ตรงนู้นเยอะเลยเนี่ยเห็นไหมขาวๆด้วย เต็มเลยโอ้โหรอบนี้ได้เยอะ นี่คือผลงานของทริปรอบนี้ฮะ หมึกเต็มเลย เนี่ยข้างในเนี่ย อือหือ นี่ฮะตอนเช้าก็เริ่มต้นด้วยข้าวต้มฮะ ข้าวต้มไก่ มาตัวใหญ่ตัวใหญ่
สวิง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 หน่อย
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ยี่
มงมงโสมโสมมง
โอ้ มันเหลือ
เหยื่อยังไม่ได้กินเลย
โอ้โหแมวยังไม่ได้ทั้งตัวเลยเนี่ย
ยังเลยว่า
เออได้ละ มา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 นี่ เนี่ยเก๋าเก๋ามาแล้ว
เก๋าแน่เลยเก๋า
เก๋า
เก๋ากึกเลย
สองตัว นี่ นี่นี่นี่อะไรมาไหม โอ้โหย ตัวใหญ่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 โอ้โหย โอ้ยตัวใหญ่เลย
มานี่ดิมานี่
ปลาอะไรนะพี่ ปลาปลาสาด โอ้โหตัวอันนี้ปลานี่โอ้โห
เดี๋ยวลงรูลงรู
ไอ้ มัน กัดเบ็ดขาดเลยฮะ
หลุดจากเบ็ดปุ๊บไม่กัดมือ
นี่นี่นี่โอ้โหปลานี่
ปลาสาด
กัดขาดเลย
ขาดหมดทุกขั้นครับ
ปลาสาด
ใหญ่อีกใหญ่อีก ได้อีกแล้ว
หนักมากตัวนี้ดูเหมือนจะหนัก
ฮะ ใหญ่ไหม เออ
มันสู้ไงสู้เดี๋ยวหลุดนะเว้ย
โอ้โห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  เออเออ
ช้อนช้อนช้อน
อ๋อมันกัดเออเออยกเลยวะเออ
ยกเลยยกเลย ยกเลย
เออเออโอ้โห
โดนตัวเลย โดนตัวโดนตัว
โอ้โอ้โหเฮ้ยโอ้ เออ เออ นี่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 ดูดิ อะไรล่ะชักรอกอะไรอย่างนั้นน่ะดูดูดิโอ้โหสไตล์ใหม่ฮะนี่แบบใหม่ฮะดูดิ
ขายพันกัน
นี่
คนละพังกันหรอ
โอ้โห
แล้วขึ้นมาดิ
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
อ๋อมันอันนี้อันนี้ทฤษฎีของเขาทฤษฎีของเขา
ยังไงจงมานี่ก่อนเดี๋ยว
<laughs>
โอ้ยังอยู่อยู่
โอ้นู่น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 มาแล้วโอ้โห
กลับด้านกลับด้านอะไร
มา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 อ่ะ
มันมาอยู่แล้ว
มันมาอยู่แล้วนี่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  เออ โอ้โหแน่นอน
ใจเย็น
โอ้โหมองหมาหมาได้แล้วโอ้โหนี่ เอ้ยเอ้ย ได้ป่ะได้ป่ะ ฮะ
โอ้ใหญ่กว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมโอ้ย
ยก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 
ห้าโล
ห้าโลห้าโล
โอ้โอ้
เอ้ยใหญ่
ใหญ่
นี่แหละ
อือหือ นี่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 
หมดไทยแบนด์มา
เดี๋ยวหน้าต้องเอาใหม่
เนี่ย ปลาสาก นี่ เฮ้ย เพียบเลย โอ้โหดูดิ ปลาเต็มเลยฮะ อ๋อได้อีกแล้ว
ตกเลยนะดูตกเลยนะลูกมา
โอ้โห แน่นอน
ตัวที่ยี่สิบนะครับ
ตัวที่ยี่สิบแล้วอือหือ มาแล้วได้แล้วได้แล้ว
ใหญ่ปะ
ไม่ค่อยมั้ง
ทำแล้วพี่ยาว
อุ้ย นี่ ฝีมือ
มือฝีมือ
ไอ้ยะ
ได้อยู่ อ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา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  ขึ้นมา อืมได้อีกแล้วอ่ะ นี่ขึ้นมาแล้ว นี่เฮ้ยฮ่าฮ่า อุ้ย
เป็นตาเบ็ดตาสุดท้ายนะครับ
สุดท้าย
สลิงไม่ใช้นะเหยื่อเบ็ดตาเดียวนะครับ
เออ
โดน
ปลาปลาสัก ได้เวลาอาหารเที่ยงฮะ นี่ ส้มตำ
หิวหิว
หมึกลวกแล้วก็ หมึกดำ เนี่ยอร่อย เออ กินข้าวก่อน